สวัสดีครับ วันนี้ Top 5 studio จะพาไปดู 5 อันดับทรัพย์สินของนักการเมืองดังพรรคเพื่อไทย แต่ละคนจะมีเงินเท่าไหร่ ไปดูกันเลย ปปช.นะครับได้เคยรายงานรายการทรัพย์สินของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อกรณีพ้นจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 2557 โดยแจ้งว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับมีทรัพย์สินเป็นเงินฝาก 1,377,016 บาท และมีที่ดิน 6 แปลง มูลค่า 8,526,800 บาท โรงเรือและสิ่งปลูกสร้าง 1,500,000 บาท ยานพาหนะ 5,992,990 บาท และทรัพย์สินอื่น 100,000 บาท ซึ่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 17,496,006 บาท และมีหนี้สินรวมอยู่ที่ 5,800,999 บาท ซึ่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับแจ้งว่ามีคู่สมรสชื่อคุณสิริสกุลใส่เกลือ ซึ่งคุณสิริสกุลนะครับได้แจ้งว่ามีทรัพย์สินเป็นเงินฝาก 760,098 บาท เงินลงทุน 173,100 บาท ที่ดิน 3 แปลง มูลค่ารวม 14,174,000 บาท ยานพาหนะ 938,000 บาท และมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 16,45,188 บาท และมีหนี้สิน 8,626,731 บาท ซึ่งทั้งคู่นะครับแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ 33,669,339 บาท และมีหนี้สินรวม 14,427,721 บาท สำนักงานปปช.นะครับได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกรณีพ้นจากตำแหน่งสมาชิกผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 ซึ่งระบุว่ามีทรัพย์สินเป็นเงินสด 40,000 บาท เงินฝาก 1 บัญชี 443,264 บาท ที่ดิน 2 แปลง 2 ล้านบาท โรงเรือและสิ่งปลูกสร้าง 3 ล้านบาท ทรัพย์สินอื่น 4,135,000 บาท และมีหนี้สินรวมทั้งสิ้น 620,902 บาท โดยทำให้ปัจจุบันนะครับนายแพทย์ชลน่านมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 9,618,264 บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับนายแพทย์ชลน่านมีภรรยาชื่อคุณแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงเพ็ญโดยระบุว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้นเป็นเงินสด 1,800,000 บาท เงินฝาก 17 บัญชี 1,700,330 บาท ที่ดิน 18 แปลง 501,339,338 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 6 หลัง 18,600,000 บาท และยานพาหนะ 4 คัน 5,750,000 บาท และทรัพย์สินอื่น 21,659,889 บาท แบ่งเป็นเครื่องประดับทองคำและเพชร กระเป๋าเฮอร์เมสและอุปกรณ์ตกแต่งอีก 25 ใบ กระเป๋าแบรนด์เนมอีก 45 ใบ รองเท้าแบรนด์เนมอีก 51 คู่ ซึ่งทั้งสองนะครับมีทรัพย์สินร่วมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ 560,855,277 บาท และมีหนี้สินรวมกัน 620,902 บาท ปปช.นะครับได้เผยแพร่บัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปีพ.ศ. 2566 แจ้งว่ามีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่ 3,904,800 บาท แบ่งเป็นเงินเดือน 1,388,800 บาท เบี้ยประชุม 16,000 บาท ดอกเบี้ย 2,500,000 บาท และมีทรัพย์สินได้แก่เงินสด 800,000 บาท เงินฝาก 298,821,677 บาท เงินลงทุน 56,942 บาท ที่ดิน 8 แปลง 45,720,000 บาท โรงเรือและสิ่งปลูกสร้าง 3 แห่ง 92,366,948 บาท สิทธิและสัมปทาน 5,960,000 บาท ทรัพย์สินอื่น 4,900,000 บาท โดยที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ แจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,448,625,568 บาท และมีหนี้สิน 301,042 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คุณสุริยะได้แจ้งอีกว่ามีคู่สมรสชื่อคุณสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งคุณสุริสานะครับ มีทรัพย์สินทั้งสิ้นอยู่ที่ 274,922,211 บาท และมีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่ 1,500,000 บาท ซึ่งถ้ารวมทรัพย์สินของทั้งคู่นะครับ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคู่สมรสจะมีทรัพย์สินรวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,723,547,779 บาท และมีหนี้สินรวม 301,042 บาท สำหรับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทมากถึง 16 แห่ง โดยที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับมีมูลค่าหุ้นบริษัทได้แก่บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งมีมูลค่าหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 5,359,133,549 บาท บริษัท PT Corporation จำกัด มีมูลค่าหุ้นทั้งหมด 922,960,707 บาท บริษัทเลน Development จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 817,492,424 บาท บริษัท OAI Management จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 800,779,108 บาท บริษัทบางกอกเทเลคอมเอนจิเนียริ่งจำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 692,503,219 บาท บริษัท SCK Estate จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 550,153,643 บาท บริษัท SC Office Plaza จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 419,342,345 บาท บริษัทเทมวัลเล่เขาใหญ่โฮเทลจำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 208,302,428 บาท บริษัททุนนวัตกรรม จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 204,382,325 บาท บริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 148,666,256 บาท บริษัท OAI Consultant and Management จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 99,835,938 บาท บริษัทประไหมสุหรี Property จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 91,179,257 บาท บริษัท SC Office Park จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 72,879,040 บาท บริษัท Alpine Garden Design จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 43,875,735 บาท บริษัท BP Property จำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 9,842 บาท บริษัทโอคานิตจำกัด มูลค่าหุ้นทั้งหมด 8,522 บาท ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดนะครับ นับเฉพาะในพอร์ตหุ้นที่เธอมีอยู่นั้น มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นมากถึง 1431,851,022 บาท ทรัพย์สินของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ผมได้รวบรวมข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ซึ่งพบว่านะครับ คุณเศรษฐาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นอันดับ 4 ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน อาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ที่มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 127,887,820,000 บาท และทำกำไรในปี 2565 นะครับ ได้ถึง 4,280 ล้านบาทกันเลยทีเดียว และใช้ทุนจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่ 23,043,625,722 บาท โดยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 661,2,734 หุ้น หรือคิดเป็น 4.44% และเมื่อคำนวณจากราคาหุ้นณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ซึ่งราคาปิดที่ 1.91 บาทต่อหุ้นนะครับ คุณเศรษฐาจะมีมูลค่าหุ้นกว่า 1,262,515,000 บาท โดยบริษัทแสนสิรินะครับ มีผลประกอบการย้อนหลังในปี 2564 มีรายได้รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 29,747,520,000 บาท แบ่งเป็นกำไร 2,017,280,000 บาท และนอกจากนั้นนะครับ คุณเศรษฐายังมีธุรกิจเกี่ยวกับการประกันภัย การเงิน การลงทุน ผลิตและจำหน่ายกล่องกระดาษ และธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท ที่ยังคงดำเนินการอยู่มากถึง 40 แห่งกันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับทรัพย์สินของนักการเมืองดังพรรคเพื่อไทย คลิปหน้าจะเป็นใคร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ